สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกกันฟรีๆงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตรสูตรแรกจะเป็นหลัก10รางวัลที่ 1 บวกหลักพันรางวัลที่ 1 หลักพันรางวัลที่ 3 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 2 หลัก10รางวัลที่ 1 บวกหลัก10รางวัลที่ 1 และหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 51คูณ90 ค่ะ จะได้เป็น 4590 12คูณ5เท่ากับ 60 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 58คูณ27 ค่ะ เท่ากับ 1566 เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 5 1 4 9 0 และ 6 ค่ะเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น9บวก4เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ1บวก0เท่ากับ1 9บวก9เท่ากับ 18 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 ค่ะ และ4บวก0เท่ากับ 4แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 4590 0060 1566 5138 9815 1151 และ 3184 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึง 3 รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 3184 1151 และ 9815 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ด สูตรงวดต่องวดรู้ก่อนออกกับเลขเด็ดมาเลยในงวดที่ 24 เมษายน 2567 ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 98คูณ65 ค่ะ เท่ากับ 6370 11คูณ51 ค่ะ เท่ากับ 561 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 31คูณ84 เท่ากับ 2604 เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 7 0 6 5 4 1 และ 2 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น7บวก6เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ2บวก5เท่ากับ 7 7บวก7เท่ากับ 14 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 4 ค่ะ และ6บวก0เท่ากับ 6 แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 6370 0561 2604 7065 5412 3746 และ 0657 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรือจะสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปไม่ว่าจะเป็นเด็ดไทยเด็ดมาเลจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆแต่งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย